สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายเรื่อง ชัตเตอร์ เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ ยี่สิบ เหอไป ผมไม่อยากได้ยินเสียงคุณตอนนี้ เต๋อชูเหอ ฉันคิดถึงนาย เหอไป เหอไป คิดถึงบ้าอะไรของคุณ ไม่งั้นผมจะบล็อกคุณอีกครั้งนะ เต๋อชูเหอไม่ได้ตอบกลับข้อความของเขาเป็นเวลานานพอควร เต๋อชูเหอ นายอยู่ที่ไหน กำลังทำอะไรอยู่ ในที่สุดบทสนทนาก็ดำเนินไปอย่างถูกต้อง โดยที่เหอไปพอใจเล็กน้อย เขาจึงพิมพ์ต่อไปว่า ผมอยู่บนรถบัส กำลังจะถ่ายภาพงานส่งอาจารย์ แล้ววันนี้ที่กองถ่ายเป็นไงบ้าง เต๋อชูเหอ ก็ดี บอกตามตรงมันเหนื่อยนิดหน่อย หน้าฉันไม่มีแต่แผลเป็น เหอไปตกตะลึงและความรู้สึกสงสารก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา เมื่อทราบว่าเต๋อชูเหอแสดงท่าทีที่น่าสงสาร เขาก็อดสงสารไม่ได้ เขาส่งข้อความกลับว่า อย่าหักโหมมากเกินไปตอนถ่ายทำ และอย่าลืมทานข้าวให้ตรงเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ นอกจากนี้อย่ากังวลที่จะส่งอะไรมาให้ฉันอีก ถ้าว่างก็ให้พักผ่อนนอนหลับ นอกจากนั้นสภาพอากาศที่ร้อนชื้นบริเวณชายแดนขึ้นแล้ว ฉันได้ยินมาว่าการถ่ายหนังแอคชั่นค่อนข้างเหนื่อย ดังนั้นคุณต้องดูแลตัวเองด้วย กลัวว่าคุณจะป่วย เต๋อชูเหอ หมาน้อยใจดีมาก ประโยคที่ว่า ให้ฉันกอดนายกอดและจูบอย่างอบอุ่น แล่นเข้ามาในความคิดเหอไปอีกครั้ง เหมือนกับขนห่านที่ตกกระทบผิวหนังของเขา เขาพิมพ์อย่างรวดเร็ว ทำไมคุณถึงพูดจาหยาบคายแบบนี้ ทำตัวให้ดีๆหน่อย เต๋อชูเหอ หืม ข้อความของเขาทำให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า เหอไปขยับก้นอย่างเชื่องช้าใช้ความคิด และพยายามปลอบเต๋อชูเหอด้วยใบหน้าที่จริงจัง คุณเป็นเพื่อนที่ดี ยกเว้นว่าคุณทำให้ผมโกรธ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะที่คุณจะได้รับการยกโทษให้ เมื่อคุณกลับมาที่เมืองบีฉันจะเลี้ยงข้าวคุณ เต๋อชูเหอ ฉันอยากให้นายทำสเต็กให้ฉัน ฉันจะช่วยล้างจาน เหอไปกรอกตาและตอบอย่างหยาบคาย ราวกับเต๋อชูเหอเป็นเด็กตัวเล็กๆ โอเค ฉันทำสเต็กและนายล้างจาน เต๋อชูเหอ นายน่ารักมากไป เหอไปรู้สึกว่าเป็นการยากที่จะสนทนาต่อกับเขา จึงตัดสินใจยุติการแชทที่ไร้สตินี้ในทันที จึงพิมพ์กลับไปว่าผมกำลังจะลงจากรถ เลิกพูดได้แล้ว ทำงานให้เต็มที่และพักผ่อนให้เต็มที่ด้วยล่ะ แล้วค่อยคุยกัน เต๋อชูเหอไม่ตอบกลับ เมื่อมองไปที่สวนสนุกที่อยู่ข้างหน้า เหอไปก็เก็บโทรศัพท์มือถือของเขาไว้ในกระเป๋ากางเกง แล้วลุกขึ้นเดินไปที่ประตู ไม่นานเขาก็หยิบไว้บอร์ดออกมา ผู้ที่มาเยี่ยมชมที่มารอถ่ายรูปยืนรอบตัวเขา และถามว่าปกติเขาจะมาเมื่อไหร่ ผมจะมาทุกครั้งที่ว่างครับ ไม่ได้มาประจำ เพราะงั้นคุณไม่จำเป็นต้องมารอผมเป็นพิเศษ อีกอย่างตั๋วเข้าสวนสนุกก็ค่อนข้างแพงด้วย เหอไปยื่นอมยิ้มให้กับเด็กผู้หญิงที่กระตือรือร้นเหล่านี้ และตอบพวกเธออย่างอ่อนโยนว่า คราวหน้าผมจะไปที่สวนสนุกอื่นแล้ว ยังไงก็ตามผมขอบคุณมากนะครับที่คอยสนับสนุน และจะพยายามอย่างเต็มที่ในการถ่ายรูปพวกคุณทุกคนให้ออกมาดี เขายิ้มหลังจากพูดแบบนี้ พระเจ้า เขาดูน่ารักมากเลย คนอะไรหล่อจัง ฉันทำคุกกี้มาให้คุณด้วยค่ะ ช่วยถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ ฉันเป็นแฟนคลับคุณด้วยค่ะ คนข้างหน้ากรีดร้องอย่างตื่นเต้น ในขณะที่เธอเขินอายเมื่อเข้าไปใกล้เหอไป เธอยื่นบิดตัวไปมา ขอบคุณที่คอยสนับสนุนครับ เหอไปรู้สึกอบอุ่นใจเมื่อได้รับคำชมว่า น่ารัก ของเธอ ตอนที่เขาเริ่มฝึกซ้อมถ่ายภาพหมู่ เหอไปไม่ได้คาดหวังเลยว่าเขาจะมีแฟนคลับ และแน่นอนว่าแฟนคลับต่างกระตือรือร้น ในการมาถ่ายรูปกับเขามากเป็นพิเศษ หลังจากที่มีผู้ระบุตำแหน่งของเขาไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังมารอทุกวัน อีกทั้งยังสร้างหัวข้อ รูปถ่ายรับประจำวันของเหอ บนเว่ยป๋อ โชคดีที่พวกเขาไม่ได้สร้างความวุ่นวายขณะที่เหอไปฝึกซ้อมถ่ายภาพ เหอไปถ่ายภาพกลุ่มของแฟนคลับที่น่ารักเหล่านี้ และได้รับของขวัญเล็กๆน้อยๆ หลายชิ้นที่พวกเขานำมาให้ เหอไปพูดคุยกับพวกเขาเล็กน้อย และตั้งหน้าตั้งตาฝึกถ่ายภาพต่อไป หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ก่อนที่เขาจะรู้ตัวและเหลือเพียงอมยิ้ม เมื่อเขาพร้อมที่จะเก็บของแล้ว มือเรียวที่แข็งแกร่งยื่นส้มมาจากด้านหลัง ฉันขอแลกส้มกับอมยิ้มของนายได้ไหม เสียงนี้ฟังดูคุ้นเคยนัก เหอไปประหลาดใจ เขาหันกลับไปมองคนที่อยู่ข้างหลังทันที พลางส่งเสียงร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ ไม่ได้ถ่ายทำอยู่หรอกเหรอ เต๋อชูเหอรู้สึกเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เขายิ้มให้เหอไปและยกปีกหมวกขึ้นอย่างเคยชิน เมื่อเห็นเขาดวงตาของเหอไปเบิกกว้าง เต๋อชูเหอจึงต้องพยายามต่อสู้กับแรงกระตุ้น ที่อยากจะโอบกอดผู้ชายคนนี้และตอบไปว่า แม้นายจะยกโทษให้ฉันแล้ว แต่ฉันคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องมาขอโทษนายด้วยตัวเอง โชคดีที่ผู้กำกับให้ฉันหยุดพักงานได้หนึ่งวัน ฉันเลยรีบจองตั๋วแล้วกลับมาหานายนี่ไง เหอไปจ้องมองเขา ครู่หนึ่งเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะพูดอะไรออกไป ละครเรื่องใหม่ของเขาได้เริ่มถ่ายทำแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพระเอกอย่างเขาต้องทำงานหนักแค่ไหน แทบจะหาวันหยุดได้ยากมาก แต่เขากลับไม่คว้าโอกาสที่จะได้พักผ่อน แต่เลือกที่จะกลับมาหาเขา เหอไปไม่เคยเห็นใครจะสิ้นคิดและโง่ขนาดนี้มาก่อน เขาโง่แค่ไหนกัน เมื่อเห็นว่าเหอไปจ้องมองตัวเขาโดยไม่พูดอะไร เต๋อชูเหอคิดว่า เขายังไม่หายโกรธ รอยยิ้มของเขาจางหายไป ชายคนนั้นก้มหน้าหยิบแก้วออกมาจากกระเป๋าเป้แล้วพูดว่า อย่าโกรธอีกเลยนะ ฉันจะดื่มไวน์อีกสามแก้ว ผู้ชายที่มักจะหงุดหงิดอยู่เสมอ กลับมาทำตัวดีและดูน่าสงสารเสียด้วยซ้ำ อย่าดื่มนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพของคุณ เหอไปขมวดคิ้วคว้าแก้วจากเต๋อชูเหอ แล้วโยนลงถังขยะข้างๆเขา จากนั้นก็ก้มลงเพื่อวางกระดานไว้บอร์ดออกไป ถือกล้องและหยิบกระเป๋าขึ้นมาจ้องมองไปที่เต๋อชูเหอ แล้วถาม คุณทานข้าวกลางวันมาหรือยัง กินแล้ว ฉัน คุณจะไม่โกหกผมอีกแล้ว ไม่ใช่เหรอ เต๋อชูเหอยอมแพ้และตอบอย่างตรงไปตรงมา ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ยัง ฉันยังไม่ได้กิน เป็นเวลาบ่ายสองโมงกว่าแล้ว ในขณะที่เต๋อชูเหอยังไม่ได้ทานข้าวกลางวันอีก เหอไปพบว่าผู้ชายคนนี้ทำให้เขาหงุดหงิดได้เสมอ บางทีเขาอาจจะโชคร้ายของเขาก็ได้ ตามฉันมา เหอไปเดินออกไปข้างหน้าไม่กี่ก้าวก็พบว่าเต๋อชูเหอยังยืนอยู่ที่เดิม ทำให้เขารู้สึกเดือดดาล เมื่อคิดว่าเขาดารา เหอไปจึงพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ดุเต๋อชูเหอ เขาเดินกลับมาดึงแขนและทุบตี พูดด้วยเสียงต่ำ ขณะที่ลากเขาไปตามถนน ทำไมคุณถึงยืนนิ่งล่ะ ไม่ชอบกินข้าวหรือไง เต๋อชูเหอรู้สึกราวกับว่าแขนของเขาอ่อนแรงเมื่อเหอไปสัมผัสมัน ยิ่งมองเห็นรอยบุ๋มบนใบหน้าของเหอไปได้อย่างชัดเจน ขณะที่เขาพูด ทำให้ดวงตาของเต๋อชูเหอเป็นประกาย ยังจะสัมผัสเขา แต่สุดท้ายแล้วเขาก็อดกลั้นไว้และพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ฉันเห็นว่ามีห้องน้ำอยู่ตรงนั้น ฉันอยากจะ เหอไปหยุดเดินโดยเร็ว ทำให้เต๋อชูเหอกระแทกกับเหอไป หน้าอกของเขาถูเข้ากับแผ่นหลังของเหอไป แม้จะมีเสื้อผ้าหนาหลายตัว แต่เต๋อชูเหอก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นมาก เขาจับไหล่ของเหอไปแน่นราวกับว่าจะทำให้เขาล้มลง และถามอย่างประหม่าว่า หลังนาย เจ็บไหม ถ้านายรีบฉันค่อยทำจัดการเรื่องนี้ทีหลังก็ได้ หุบปาก เหอไปปลดปล่อยตัวเองจากมือของเต๋อชูเหอ หันกลับมาแล้วคว้าแขนของเขาอีกครั้ง ขณะก้าวถอยหลังเขากัดฟันและพูดว่า อย่างโง่ไปหน่อยเลย คุณจะฝืนไปทำไมกัน มันไม่ดีต่อสุขภาพรีบไปฉี่ตอนนี้เลย แล้วผมจะพาคุณไปทานข้าวเย็น เต๋อชูเหอเดินตามเหอไปอย่างเชื่อฟังและยิ้ม ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ผู้ชายข้างๆเขา และหัวใจของเขาก็สั่นไหวด้วยความตื่นเต้นที่ไม่อาจบรรยายได้ ด้วยความห่วงใยจากคนรักของเขา เหอไปกลายเป็นคนพิเศษ ที่เขาอยากทำตัวดีด้วยเป็นพิเศษและพยักหน้า พร้อมกับพูดเขินๆว่า ได้ แล้วแต่นาย น้ำเสียงคุณฟังดูแปลกๆ เหอไปมองกลับมาที่เขาอย่างสงสัย และหยุดชะงักพร้อมกับปล่อยมือ เมื่อมาถึงหน้าห้องน้ำสาธารณะและพูดว่า ถึงแล้ว อยากกินอะไรผมจะสั่งไว้ให้ อะไรก็ได้ เอาที่นายชอบ เต๋อชูเหอทำตัวเหมือนทองไม่รู้ร้อนและยิ้มตลอดเวลา เขาเตือนว่า ฉันเข้าไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ อย่าวิ่งไปทั่วล่ะ ผมไม่ใช่เด็กนะ จะวิ่งไปมาทำไมกัน เหอไปขมวดคิ้วและรู้สึกว่ามีบางอย่างแฝงในคำพูดของเต๋อชูเหอ เขามองไปที่เต๋อชูเหอ พร้อมกับเตือนและถามว่า ฉันรู้สึกถึงข้อความในวิดีโอขอโทษของคุณ เหมือนว่าคุณยอมแพ้ที่จะเป็นพี่น้อง แล้ว เริ่มเล่นบทพ่อกับลูกงั้นแหละ อย่าทำเป็นพูดดีไปหน่อยเลย ฉันไม่ต้องการมีลูกชายอายุขนาดคุณ หรืออยากมีพ่อในวัยเดียวกันหรอกนะ เต๋อชูเหอรู้สึกมึนงง การเต้นของหัวใจกลับคืนสู่ภาวะปกติ ตั้งแต่ที่เขารู้ว่าเขารู้สึกดีกับเหอไป เต๋อชูเหอก็อดกลั้นไม่ให้แสดงออกมากเกินไป แต่ในขณะนี้ความคิดกลับมาอีกครั้ง เขากระซิบข้างหูเหอไปแบบติดตลกว่า ถ้าฉันอยากเล่นบทสามีภรรยาล่ะ ท่าทีของเหอไปเปลี่ยนไปอย่างมาก เขาก้าวถอยหลังมองเต๋อชูเหอขึ้นและลงพร้อมกับขมวดคิ้ว จับจ้องไปที่ครึ่งล่างของร่างกายของเต๋อชูเหอ โดยตอบด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่า ได้สิ แค่คุณอาจสูญเสียไอ้นั่นของคุณนะ เต๋อชูเหอ นกกระเรียนที่เกิดในฤดูใบไม้ร่วง สังเกตเห็นสายตาของเหอไป ทำให้หัวใจเขากลับมาเต้นเร็วอีกครั้ง ความรู้สึกพุ่งไปที่ส่วนของความเป็นชาย ทำให้เขาเอนตัวไปด้านข้างอย่างรวดเร็ว และถามโดยไม่คิดว่า นายหมายความว่าไง ทำไมฉันจะต้องสูญเสียไอ้นั่นด้วยล่ะ มันไม่แล้ว เหอไปถอนหายใจ ทำไม เต๋อชูเหอดึงเสื้อโค้ทของเขาให้ตรง เหอไปเปลี่ยนไปจ้องที่ใบหน้าของเต๋อชูเหอ และยิ้มให้อย่างอ่อนโยน ตอนนี้คุณอยากเป็นเมียของผม คุณจะมีไอ้นั่นของคุณต่อไปได้ยังไง บางที คุณอาจจะเริ่มด้วยการเข้าห้องน้ำหญิง และปรับตัวให้เข้ากับสถานะใหม่ของตัวเองทีละนิดก็ได้นะ เหอไปยิ้มกว้าง ส่วนหนึ่งของร่างกายที่บ่งบอกถึงความเป็นชายของเต๋อชูเหอฝ่อลง ความสุขและความอึดอัดของเขาก็เช่นกันเมื่อเขามองไปที่เหอไป หมาน้อยที่รัก เต๋อชูเหอหันหน้าไปทางเขาและจ้องไปที่เหอไป พลางล้อเขาด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง บางทีนายควรจะหลบออกไปจากสวนสนุกนี้นัก หรือ เต๋อชูเหอมองไปรอบๆและยิ้มอย่างอ่อนโยน พร้อมกับหรี่ตา นายอยากถูกพาดหัวข่าวช่างภาพเกย์ผู้โด่งดังได้จูบกับดารา เต๋อชูเหอในสวนสนุกแล้ว รอยยิ้มของเหอไปจางหายไป เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ดูเหมือนว่าใครบางคนจะสมควรถูกบล็อก แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องทานข้าวแล้ว ผมอาจจะกลับไปพักผ่อนที่มหาวิทยาลัยน่าจะดี เต๋อชูเหอก้าวไปข้างหน้าด้วยความตื่นตระหนก จับมือของเหอไปและมองไปที่เขาอย่างจริงจัง พร้อมกับพูดถึงบางสิ่ง มันค่อนข้างแย่ที่มาพูดจาอ้อล้อกับนายแบบนี้ ฉันจะลงโทษตัวเอง จากนั้นเขาก็กล่าวกับเหอไปด้วยความจริงใจว่า หมาน้อย ฉันขอโทษสำหรับเรื่องนี้นะ ไปทานข้าวกลางวันกันเถอะ เลี้ยงฉันด้วย เหอไปตอบอย่างสุภาพ ถ้าคุณว่างั้น ส่วนข้าวเย็น ฉันเลี้ยงเอง เหอไปส่งสายตา วันเวลาผ่านไป ฤดูใบไม้ร่วงก็มาถึง ฉันเลี้ยงปูขนนายเป็นไง เหอไปหยุด แล้วตบไหล่เขาพร้อมกับพูดด้วยความรักใคร่ว่า ไปฉี่ได้แล้ว เดี๋ยวน้องชายของคุณได้มีปัญหาหรอก ขอบใจที่เตือน เต๋อชูเหอยกมือขึ้นหยิกแก้มเหอไป หันไปรอบๆรอยยิ้มปรากฏขึ้นอีกครั้งบนใบหน้าของเขา เขาก้าวเข้าไปในห้องน้ำสาธารณะด้วยความเร่งรีบ และอดไม่ได้ที่จะก้มหน้ารั้งหมัดเข้ากับริมฝีปากของตัวเอง พร้อมกับหัวเราะออกมาเมื่อนึกถึงท่าทางก้าวร้าวของเหอไป ด้วยความพึงพอใจและความยินดีอย่างล้นหลาม เต๋อชูเหอรู้สึกว่าความเหนื่อยล้าจากการเดินทางหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในที่สุดพวกเขาก็ไม่ได้กินปูขน เพราะไม่มีร้านอาหารที่ขายปูขนใกล้ๆกับสวนสนุกเลย เหอไปเลือกร้านอาหารโดยสุ่มและสั่งอาหารเบาๆให้กับเต๋อชูเหอ รวมทั้งของหวานให้กับตัวเอง ในขณะที่พวกเขากำลังรับประทานอาหารกัน เหอไปก็ถามเกี่ยวกับงานถ่ายทำที่ชายแดน หยางเวินเถียนรับบทพระรองเหรอ เหอไปค่อนข้างประหลาดใจกับเรื่องนี้ เมื่อเห็นเต๋อชูเหอมองไปที่ริมฝีปากของเขาอย่างต่อเนื่อง เหอไปก็กรอกตาไปที่ผู้ชายคนนั้น คีบบลูเบอร์รี่บนเค้กลงในจานของเต๋อชูเหอ แล้วพูดว่า อย่ามองผม กินบะหมี่ของคุณไป ผมจะสั่งให้คุณอีกจาน ถ้าคุณอยากได้บลูเบอร์รี่ เต๋อชูเหอละสายตาจากเหอไป คีบบลูเบอร์รี่เข้าปากแล้วชี้ไปที่ริมฝีปากของตัวเอง ยิ้มและพูดว่า มีครีมติดอยู่ที่มุมปากของนาย น่ารักมากจนเต๋อชูเหออยากจะจูบ เหอไปเช็ดริมฝีปากด้วยผ้าเช็ดหน้า ก็พบว่ามีครีมอยู่จริงๆ เขากระแอมไอด้วยความเขินอายและเปลี่ยนหัวข้อว่า แล้วใครได้รับเลือกเป็นนักแสดงนำหญิงเหรอ ถ้าจากที่คุณพูด ผู้กำกับเจียงเลือกนักแสดงจากความสามารถของพวกเขา คงไม่ใช่นักแสดงที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ แล้วเป็นใคร ไม่ใช่หรอก เธอเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่มีพรสวรรค์เลยล่ะ เต๋อชูเหอเอื้อมมือไปคีบบลูเบอร์รี่จากจานของเหอไป และยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อ เหอไปมองเขาราวกับว่าเขาเป็นโจร จากนั้นเขาก็คืบเนื้อกุ้งชิ้นหนึ่งจากจาน ของเขาเองลงไปในจานของเหอไปและพูดต่อว่า เดิมที่ลุงเจียงมีสคริปต์สองเรื่องในมือ เขาวางแผนที่จะยกเลิกสคริปต์แรก และเลือกอีกสคริปต์ถ้าหานักแสดงที่เหมาะสมกับบทนั้นไม่ได้ นักแสดงนำหญิงหน้าใหม่คนนี้ได้รับเลือก ให้มาเป็นนักแสดงในเรื่องที่สอง ตอนนี้ลุงเจียงถ่ายละครเรื่องแรก และวางละครเรื่องที่สองเป็นเรื่องต่อไป แล้วละครเรื่องนี้มีฉากของเธอมีกี่ฉาก ลุงเจียงเลยให้เธอเป็นนักแสดงนำหญิง นักแสดงหน้าใหม่รับบทนักแสดงนำหญิงในละคร เรื่องที่สองของผู้กำกับเจียงกวานซานเหรอ มีบางอย่างเกิดขึ้นกับเหอไป เขาถามว่า เธอชื่อ อะไร ทำไมผู้กำกับเจียงถึงเลือกเธอ เธอชื่อ ตงหนี่ เธอยังเรียนอยู่ เป็นเด็กของผู้กำกับอีกคนที่แนะนำให้เธอรู้จักกับเจียงกวานซาน เต๋อชู่เหอตอบ เมื่อเห็นว่าเหอไปดูเหมือนจะสนใจนักแสดงสาวคนนี้ เขารู้สึกอิจฉาและพูดเสริมว่า เท่าที่ฉันรู้ ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ เธอมีเส้นสายอยู่เหมือนกัน เธอได้รับการกล่าวขานว่าเป็นคุณผู้หญิงของผู้มีอิทธิพล แม้ว่าผู้กำกับเจียงจะชื่นชมในความสามารถของเธอ แต่เขาก็ไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่ ตรงนี้ ขณะที่เหอไปจำได้ว่านักแสดงหญิงคนนี้มีข่าวเรื่องรักๆใคร่ๆ กับเต๋อชู่เหออยู่หลายเดือน และในที่สุดเรื่องก็เปิดเผยว่าเธอเป็นผู้หญิงของผู้มีอิทธิพล และเต๋อชู่เหอก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือเท่านั้น ท่าทีของเหอไปเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลา เต๋อชู่เหอมีแนวโน้มที่ดูเป็นคนโง่ เหอไปรู้สึกสงสารผู้ชายคนนี้จากก้นบึ้งของหัวใจและพูดว่า ชูเหอคุณคุณควรจะอยู่ห่างจากตรงนี้จะดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นข่าวว่าคุณทั้งคู่เป็นคนรักกัน เต๋อชู่เหอหยุดพิจารณาคำพูดของเหอไป ดวงตาของเขาเป็นประกายและรู้สึกถึงเขา ทำไมล่ะ ก็มีข่าวเรื่องรักๆใคร่ๆกันทั่วไปของเหล่าบรรดาดารา เพื่อโปรโมทละคร มันเป็นเรื่องปกติของวงการบันเทิง นั่นมันไม่ใช่กลยุทธ์ในการโปรโมท แต่มันเป็นกับดัก ชูเหอ คุณควรจะพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นในด้านฝีมือการแสดง ไม่ให้เรื่องความรักมาเบียดบัง เหอไปกล่าวด้วยความจริงใจ เมื่อนึกถึงนักแสดงที่มีความสัมพันธ์ด้วยนั้นคือตรงนี้ เขาต้องแก้ข่าวครั้งใหญ่ เขาก็รู้สึกสงสารเต๋อชูเหอขึ้นมาอย่างแท้จริง อย่างที่คุณพูดนั่นแหละ ตรงนี้เป็นผู้หญิงของผู้มีอิทธิพล หากคุณมีข่าวเรื่องรักๆใคร่ๆกับเธอ ผู้ชายคนนั้นอาจจะหงุดหงิดและทำให้คุณลำบาก ตอนนี้คุณไม่ใช่คนของฮวานตู่แล้ว คุณต้องทำอะไรด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง เข้าใจไหม ในชีวิตที่ผ่านมา เหตุการณ์สำคัญไม่ได้ถูกนำเข้าสู่กระบวนความถูกต้องเสียทั้งหมด ความลับดำมืดเหล่านั้นเกี่ยวกับตรงนี้ จะไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะและ เต๋อชูเหอเป็นคนที่ช่วยกลบข่าวนั้นให้เขา ท้ายที่สุดข่าวดังกล่าวก็ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็น ให้พูดถึงทางการเมืองมากกว่าเรื่องบันเทิง และคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตรงนี้ ต่างก็ถูกสัมภาษณ์โดยไม่มีข้อยกเว้น เต๋อชูเหอก็เช่นกัน หลังจากประสบเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เต๋อชูเหอได้รับความเห็นใจจากชาวเน็ตจำนวนมาก ที่หลั่งน้ำตาด้วยความสงสารเขา เหอไปไม่เคยคิดมาก่อนว่า การเกิดใหม่ของเขาจะนำเขา ให้มาเกี่ยวข้องกับเต๋อชูเหอ ก่อนเหตุการณ์ร้ายๆในครั้งนั้น เต๋อชูเหอรู้สึกผิดหวังที่ได้ยินคำอธิบายของเหอไป และเห็นท่าทางที่น่าเห็นใจของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะคีบบลูเบอร์รี่อีกลูกออกจากจานแล้วตอบว่า ไม่ต้องกังวล ฉันมีเซนส์หน้า นายน่าจะรู้ มีแม่เลี้ยงคอยจับตาดูฉันสักขนาดนี้ ฉันจะไปกล้ามีความรักได้ยังไง นอกจากนี้เพราะเขาตกหลุมรักหมาน้อย เขาจึงจำเป็นต้องขีดเส้นกับเรื่องรักๆใคร่ๆ ความสนใจของเหอไปถูกเบี่ยงเบน ไปจากพฤติกรรมที่เขาฉกบลูเบอร์รี่ทันที เขาถามว่า แม่เลี้ยงของคุณเหรอ ทำไมล่ะ ฉันเป็นลูกชายคนโตของครอบครัวเต๋อ เต๋อชูเหอจงใจคีบเนื้อกุ้งชิ้นหนึ่งขึ้นมาอยู่หน้าเหอไป เขาหยุดมือนิ่งอยู่อย่างนั้น กระทั่งเหอไปเริ่มไม่พอใจ และตอบในเชิงเหน็บแนมว่า ตัวตนของฉันมีค่ามาก นอกจากจะต้องสืบทอดบริษัทฮวานตู่แล้ว ฉันยังต้องสร้างสัมพันธ์ที่ดีโดยการแต่งงาน กับกลุ่มคนที่ร่ำรวยและมีอิทธิพล เมื่อนึกถึงอำนาจของครอบครัวทางฝั่งภรรยาในอนาคตแล้ว พ่อของฉันก็คงมีแนวโน้มที่จะอยู่เคียงข้างฉันมากกว่า ทำตามความปรารถนาของแม่เลี้ยงของฉัน เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เธอจะทำลายชื่อเสียงของฉันด้วยการขอ หรือโดยการหัก ลอกให้ผู้หญิงในตระกูลที่มีอิทธิพล ดูหมิ่นฉันและดูถูกเกินกว่าที่จะยอมแต่งงานกับฉัน นายคิดว่าแม่เลี้ยงของฉันจะทำยังไงล่ะ เต๋อชูเหอคีบเนื้อกุ้งขึ้นมาอีกชิ้น เหอไปกรอกตาไปที่เต๋อชูเหอ คืบเนื้อกุ้งชิ้นหนึ่งจากจานของเขา เข้าปากตัวเอง และกลืนมันอย่างยิ้มแย้มเพื่อตอบโต้การกระทำในอดีตของเขาตอบว่า เดาได้ค่อนข้างง่าย ถ้าผมเป็นเธอ ผมจะสร้างเรื่องรักๆใคร่ๆมากมายเกี่ยวกับคุณ และหาวิธีปล่อยข่าวว่ามีคุณคบหาผู้หญิงมากมาย เมื่อเหอไปพูดถึงเรื่องนี้ รายชื่อแฟนสาวที่มีข่าวซุบเซิบของเต๋อชูเหอ ในชีวิตที่แล้วก็ผุดขึ้นมาในใจ เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความดูถูกเหยียดหยาม ที่เกิดขึ้นในครอบครัวที่ร่ำรวยเหล่านั้น เหอไปมองไปที่เนื้อกุ้งในจานของเขา เขาก็หั่นเนื้อกุ้งของเต๋อชูเหอออกแล้วพูดเบาๆว่า เอาไปสิ เด็กที่น่าสงสาร เขาต้องอิ่มท้องก่อนที่จะรับได้รับชัยชนะ เต๋อชูเหอเลิกคิ้วและจ้องไปที่เหอไปสักพักหนึ่ง เมื่อเขาเอื้อมมือข้างหนึ่งออกมาหยิบแก้วของเหอไป นายน่ารักจริงๆเลยหมาน้อย น่ารัก น่ารักบ้านนายสิ เหอไปผลักมือเขาออกและลูบใบหน้า เมื่อเต๋อชูเหออิ่มแล้ว เหอไปก็พาเขาตรงไปที่สนามบิน และจองห้องพักในโรงแรมใกล้ๆ ใบหน้าของเต๋อชูเหอมืดลง นายจะไล่ฉันกลับแล้วเหรอ หมาน้อย เขาไม่อยากเป็นภาระให้กับคนรักของเขา และตามเหอไปไปที่โรงแรมอย่างเชื่อฟัง คุณคิดว่าผมจะไล่คุณกลับจริงๆเหรอ เหอไปหันหน้าและกลอกตาไปที่เต๋อชูเหอ ผลักเขาเข้าไปในห้อง จากนั้นเขาก็วิ่งไปในห้องน้ำ หยิบกระเป๋าเดินทางของเต๋อชูเหอ ค้นชุดนอนของเขาแล้วผลักเขาไปในห้องน้ำ ไปอาบน้ำแล้วนอนซะ ดูรอยคล้ำใต้ตาสิ เต๋อชูเหอถึงกับผงะ ผมจะปลุกคุณ ถ้าถึงเวลากินข้าวเย็น คุณจะออกจากที่นี่กี่โมง ตีสี่ฉันต้องไปให้ถึงทั้งนั้นตอนแปดโมง เต๋อชูเหอตอบหน้าอ่างอาบน้ำ เมื่อเขาถูกผลักเข้าไปในห้องน้ำ เมื่อได้ยินสิ่งที่เต๋อชูเหอพูด เหอไปก็ตบศีรษะเขาและพูดอย่างไม่มีความสุขว่า พรุ่งนี้แปดโมงเช้า งั้นคุณไม่ควรพาผมไปดูหนัง ไปเล่นเกม นี่เหลือเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ไม่รู้หรือไงว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพของตัวเอง บอกผมหน่อยสิว่าเมื่อวานคุณนอนกี่โมง เต๋อชูเหอกำลังจะพูด คุณบอกว่าจะไม่โกหกผมอีก เต๋อชูเหอกัดลิ้นของตนเอง สี่ทุ่มเหรอ เหอไปเดาแบบคนหัวโบราณ เต๋อชูเหอวางเสื้อผ้าลงและผลักเหอไปออก ฉันจะไปอาบน้ำแล้ว ออกไปก่อน เหอไปเกาะที่ขอบประตูและตอบพร้อมกัดฟันแน่น อย่าบอกนะ ว่าคุณทำงานเสร็จตอนเที่ยงคืนและเพิ่งนอนไม่กี่ชั่วโมง ก่อนที่จะขึ้นเครื่องมานี่ เต๋อชูเหอพยายามดึงมือของเขาออกไปและหลีกเลี่ยงการสบตากับเขา ความคิดเข้ามาในหัวของเหอไป เขาคำราม นายไม่ได้นอนทั้งคืน นายบอกฉันในวิดีโอว่ากำลังถ่ายหนังเรื่องนี้เลยไม่ได้รับโทรศัพท์ แต่ฉันโทรหานายตอนสี่ทุ่ม และเห็นได้ชัดว่านายคุยกับฉันในวิดีโอเป็นเวลารุ่งสางแล้ว นอกจากนั้นยังสวมเสื้อและกางเกงนอนอีก ผมก็ยังเปียก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จและกำลังจะนอน เต๋อชูเหอพูดไม่ออก เขาก้าวไปข้างหน้าอุ้มเหอไปไว้ในอ้อมแขนราวกับว่าเขายังเป็นเด็ก และพาเขาออกจากห้องน้ำ หลังจากนั้นเขาก็วางเหอไปลง วิ่งกลับไปที่ห้องน้ำ ปิดประตูตะโกนด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกผิดว่า ฉันกำลังอาบน้ำอยู่ เสียงดังเกินกว่าจะจับใจความได้ ไอ้บ้านี่ เหอไปที่ถูกผลักออกจากห้องน้ำ คำรามกลับทันที เร็วเข้า แล้วไปนอนซะ ถ่ายละครหนักขนาดนั้น แล้วยังจะต้องเหนื่อยกับการเดินทางอีก อยากตายตั้งแต่ยังหนุ่มยังแน่นหรือไง ภายในห้องมีความเงียบครู่หนึ่งแล้วมีเสียงดังขึ้นมา ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้ได้อยู่กับนายได้นานกว่านี้ อย่าหาว่าฉันใจร้ายนะ เหอไปตะโกนตอบกลับว่า ถ้าคุณกล้าพูดเรื่องไร้สาระอีก ฉันจะตัดนกเขาของนายออกซะ เต๋อชูเหอที่กำลังถอดกางเกงของเขาออก จับเข็มขัดของเขาทันทีและกระ กระซิบหลังจากลังเลว่า ถ้าตัดแล้ว นายจะไม่มีให้ใช้นะ นายพูดว่าอะไรนะ เหอไปได้ยินไม่ถนัด ไม่มีอะไร ฉันบอกว่าฉันอยากกินไก่ต้มเป็นอาหารเย็น เต๋อชูเหอตอบเขา ถอดเสื้อผ้าและตรงไปที่อ่างอาบน้ำ ก้มหัวไปใต้ฝักบัว เพื่อซ่อนใบหน้าที่แดงของตนเอง หลังจากนั้น เต๋อชูเหอก็ส่งเสียงหัวเราะอย่างกระทันหัน เขาไม่ถือสาเหอไปดีจังเลยจบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ